กราบสวัสดีครับพี่น้องเจ้าวัวชนกับประไดประว่าประนาประลังประบนประหลังครับ
คนเลี้ยงวัวชนกับนักพนันวัวชน
ซ่องสิ่งนี้คลายกันจนแยกกันไม่ออกจงเป็นนักเลงวัวชนอย่าเป็นนักพนันวัวชน
ทุกไอ้เนี่ยใครเก่งจริงโมสู้ชนสิบครั้งแพ้สิบห้าครั้ง
เราเคยคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่าจะไปกันแน่กันแหนเด็กมันไอ้กำนันช้าง
กูเคยคุยกับมึงเมื่อไหร่ไอ้แม่
กูชื่อแมว
เออ
เห็นว่าใครที่ย้ายมาใหม่ต้องมาพบท่านก่อน ผมร้อยตำรวจเอกพลตรีหรือเรียกเล่นๆว่าไข่เต่า
ไข่เต่าปลากิมปลากิมไข่เต่า
ไอ้ไข่แควดไอ้กระจอกนี่มึงคิดยังไงมึงนัดพี่สาวเข้ามาหาเนี่ยฮะ
กูมาเองเขาไม่ได้นัดกู
พี่กูปากไปเลยนะมึงไม่ต้องพูดไอ้เด็กเลี้ยงงัวไอ้บะไลไส้
วัวพอแล้วล่ะมันคงเจ็บคอแล้วล่ะ
ทำไรกันจะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งดู
อาบน้ำปะแป้งให้เต่าจ้า
ใจดีจังนะใจดีอะไรหรอกก็กูเราเล็กกว่านั้นเรารักชัดเลย
พอเสนอภาษารัก
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
โรแมนติก
อะไรตาบาร่าตายอะหรอกเบ
อ่ะ
ตำรวจ
ตำรวจเลยจับได้แล้วลูกเอ้ยที่นี่ไม่ใช่คนดีลูก
หวยนี่มันก็แปลกนะถ้าไม่ถูกก็กิน
งานประจำปีปีนี้มึงกล่าวสมิงของมึงมาชนกับเจ้าน้ำตาลของกูไหมวะ
เกิดมาเป็นชาย
ต่อให้น้ำแฟนขับมันเยอะมากแค่ไหนสู้สมิงผมไม่ได้หรอกพ่อ
ต้องชนต้องสู้ศักดิ์ศรีของวัวศักดิ์ศรีของกูไม่เคยยอมใครนะ
ไปหาน้ำให้พ่อสิ
ใครพอใครรู้นั่นแหละในเควสนี่เติ้ลกับนุ้ยยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลย
ในเควสอ่ะ
ซึ่งตกลงตัวเดียวนอกเควสหรือในเควสกันแน่นี่
เอ่อในเฟซ
จาง
นอกเฟซ
ปัดดีบอ
ในเฟซ
เอาไว้จ้าง
นอกเฟซ
กาบอกา
ในเฟซ
จางนะ
ใช่อย่างเงี้ยหรอเว้ย
เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจยื้อไข่เต่าไอ้ไข่เล่นอะไรไม่รู้บุญคุณปีไข่แกวดตรงตดเต้นแต่แค่ในไข่เต่ามันต้องชำระ
เรื่องดีที่ซ่อนไม่เคยจำเรื่องเปรตๆละทำนักหน้าขยัน
ตอนพอมาแล้วด้านุ้ยพอไม่ต้องมาประกันตัวหน่อยก็ได้
เอาเข้าไปกั้งเลยเหรอกูไม่ประกันเลย
ช่วยพ่อ
มีใครเอาฉันเลยไม่มีคู่
มึงเล่นตัวไหนช้าง
กูเล่นตัวนี้
งั้นกูเล่นฝั่งตรงข้าม
งั้นกูหมดตัว
มึงได้หมดตัวแน่
ใจแรงออก
อ้าวแล้วทำไมไม่ดึงขึ้นมาปิดล่ะ
พี่บ่าวห้าได้แรงออก ได้แรงออก